แคมเปญนี้มาในวันวาเลนไทน์เลย
เป็นแบบ คะ
แคมเปญนี้มาในวัน
มาวัน
ใช่ค่ะเป็น
วาเลนไทน์เลย
วาเลนไทน์
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะแบบเฮ้ยเธอเออขับรถไปตรงนี้นะแล้วก็มองขึ้นไปบนบิลบอร์ดจะเห็นเราบอกรักเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งใหญ่ดีค่ะ
เออ แล้วเวลาลิซ่าเออเวลาเออยาย่าบิดปุ๊บแล้วยาย่า
บอกรักใครคะ
บอกรักใครคะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ตอนที่เราปิดขวดเราก็บอกรักโลกก่อนเลยค่ะเพราะ
อ่
โอ้โ
ว่าเรากำลังจะ
า
ห
แล้วอย่างที่สอง
รีไซเคิลพลาสติกค่ะ แล้วอย่าง
อ่า
สอง
ที่สองบอกรักตัวเองเพราะการดื่มน้ำคือ
เอ้ย
อ่า
สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับความสวยของร่างกาย
โอ้โ
นี
เราค่ะ
่
แล้ว
ห
เป็นการดูแลตัวเอง
พี่แบร์แล้วพี่แบร์อยู่อันดับที่ไหน
อันนั้นไม่ต้องบิดขวดค่ะ
อ่า
อ่าแค่แค่บอกทุกวัน
บอกทุกวันอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นแค่พูดเฉยๆ
โอ
อ่า
ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้วันวาเลนไทน์เขา
้
ทุกคนคาดหวังแล้วเนี่ยรอดูรูปแล้ว
ทำงาน เออ
ว่าปีนี้มันจะอลังการแค่ไหน
อุ้ยไม่อยากทำให้ผิดหวังจังเลยแต่ว่า
โอ้ย
เอ่อย่าทำย่าทำงานเสร็จแต่ว่าพี่แบร์ถ่ายละครค่ะ
อ๋
อ๋
เรื่องกี่โมงยัง
อ
อ
ไม่รู้
ไม่รู้
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมพี่ย่าหลังแบบพี่แบร์พี่แบร์เลิกกองแล้วแบบ
ถ่ายถ่ายงานถ่ายงานเสร็จ
ไปไหนไปกินข้าวอะไรนิดหน่อย
ไม่ ไม่ได้กดดันค่ะ เพราะว่าเอ่อพี่แบร์ถ่ายละครย้อนยุคเอาอยุธยา แล้วมันร้อนมากๆ
อ๋อ
ก็แบบ
อ่า
no pressure ค่ะแบบแบบ
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรก็ได
ไม่กด
เออ้แต่ย่าก็คือพอเสร็จงานนี้แล้วคือจบว่างแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปหาพี่แบร์
ย่าก็ไปหาที่ยา
no
เออ ทำไมอะรู้
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
อ๋อ
อ๋อคือโตแล้วเนอะมันก็แบบทำงานก่อนเนอะ
เอาจริงๆนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> ว่ามันคือ
เออ
เดือนนี้แล้ว
อ่า
เออ
มันผ่านไปไวมาก
ทำงานไม่ ลืมวันเวลาอย่างนี้เหรอ
คือเดือนเดือน January อะรู้สึกว่านานมากเลยค่ะแต่
เออเออ ใช่ใช่ใช่
อ่า
ว่ามามาเดือนที่สองแล้วก็รู้สึกว่า อืมวันที่สิบสี่แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แต่เหมือนพี่
ไม่
มีเทคข้อความ
เบย์เขาบอกว่า
ไม่ทันเตรียมอะไรเลยแบบไม่ทันเตรียมอะไรเลยไม่ได้ซื้อดอกไม้ไม่ได้ซื้อเค้กไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เออ
เราเอง
ค่ะ
แต่มัน
ใช่ไหมที่ไม่ได้เตรียม
ใช่หนูไม่เตรียม
แล้วเขาอะ
แต่พี่เบย์เขาบอกว่าเป็นโจทย์ยากสำหรับเขามากเลยนะ
อะไรให้เขาเลยค่ะ
เออ
ในปีนี้เนี่ย
เพราะเหรอคะ
เออเป็นโจทย์ยากมากเลยที่จะเซอร์ไพรส์เราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เซอร์ไพรส์ไม่ได้หรอก
เออ
เพราะว่าเรารู้ทันหมด
เพราะว่า
เรารู้
รู้หมด เพราะว่า เอาเอาทำงานให้เสร็จก่อน
อ๋
อ่า
เออ
อ
ยังคือ
แต่มันเป็นวาเลนไทน์ปีแรกหลังขอแต่งงานเลยนะพี่ย่า
Oh yeah
โอ้ย
แต่ก็ไม่
ไม่ pressure ไม่ pressure เออ
yeah ไม่ pressure ค่ะเพราะว่า
เออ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 
จริง ๆก็
รักกันทุกวันอยู่แล้ว
ทำงานไปก่อน
หรือว่าทุกวัน
เพราะว่ายังไงก็
เออ
หรือหรือว่าทุกวันมันเป็นวันวาเลนไทน์สำหรับเราเหรอ
ต้องไป ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็โกหกเพราะว่า
โอ้
เออ
ทุกวันเป็นวันวาเลนไทน์ไม่ได้หรอก
เออ
เราก็แค่เป็นมนุษย์บางวันเราก็ตีกัน
เออ
โต
ค่ะ
<laughs> มันเป็นปกติ
อ่ะความจริง
มันเป็นปกติค่ะ
ปกติลิ้นกับฟัน
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออแต่แต่ช่วงช่วงนี้ไม่ตีช่วงนี้รักโอเค
ช่วงนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
เอองานหนัก
พี่แบร์ทำงานเยอะมาก
ใช่ใช่
ปกติย่าย่าจะ ย่าจะแบบแบบโปรเจกต์เยอะมากๆค่ะ
เออเออ
พี่แบร์ก็จะต้องแบบสู้ๆนะ แต่อันนี้กลับสลับกันค่ะ อันนี้พี่แบร์ยุ่งกว่าย่า
อ่า
เขาส่ง
เยอะเลย
แต่ว่าเรา
สัญญาณอะไรยังแบบส่งข้อความอะไรมาตอนเช้าหรือว่าดอกไม้อะไรมาหรือยังมาล่วงห
อืม
ก็พูดพูดแล้วว่า Happy Valentine's Day
เดี๋ยว
อ่า
แค่นั้นเลย
ใช่
แต่คู่เราเป็นคู่รักต้นแบบเลยนะที่ติดโพว่าเป็นคู่รักต้นแบบในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
เออจริง ๆ ก็มันเป็นมันเป็นวันที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ เราก็พยายามหากิจกรรมที่แบบเราชอบทำกันอยู่แล้ว
เออ
สุดท้ายแล้วทุกปีมันก็มักจะเป็นเหมือนแบบแบบตั้งโต๊ะให้เหมือนปิกนิก
อ่า
like อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรารู้สึกยังไงอะ
รู้สึกไงบ้างที่คนคนแบบยกให้เราเป็นคู่รักตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีใจค่ะยินดีค่ะ ก็เอ่มจริง ๆ อ่ะ ทักษะในการเลือกกิจกรรมวันวาเลนไทน์แค่เลือกสิ่งที่เราทำด้วยกันแล้วเรามีความสุข
อ่
ค่ะเออแต่
พี่ย่า
า
พี่ย่ามองว่าคู่ย่ามีอะไรที่เป็นแบบตัวอย่างให้คู่อื่นได้บ้าง
พี่ย่าเรา
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะอย่างเช่นความสม่ำเสมอ
ไม่รู้ เออ
ความใส่ใจความเข้าใจหรืออะไรเงี้ยลูก
อ๋อ ย่าว่าอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆสำหรับย่ากับณเดชน์คือ เรานอกจากว่าเราเป็นเราเป็นคู่กันแล้ว เรายังเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
อ่า
เออ
เราเราเป็นเราเป็นทุกอย่างที่ที่ความสัมพันธ์ของมนุษย์สองคนควรจะต้องเป็น
อ่
อ่า
อือฮึมันมันไม่ได้แค่เป็นแฟนกันเฉยๆแต่เป็นเพื่อนกันด้วย
า เออ
ก็คือถ้ามีอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่แบบผิด เราก็จะบอกกัน
อ่
อ่า
เราก็จะห้ามโกรธกันด้วยเพราะว่า
า
I'm still your friend too อะไรอย่างเงี้ย
มีกฎ
พี่ย่ารู้สึกยังไง
มีกฎสองคนยังไงบ้างแบบว่าให้กฎกันเกินข้อ
ก็เขาตกลง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีข้อตกลงอะไรแบบนั้นค่ะ
อ่า
อ่า
ขอให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
เออ
แล้วก็แบบแค่แบบใช้พื้นฐานของความแบบ respect กันเท่านั้นเลย
ก็คือไม่ไม่ได้มีแบบว่าห้ามกดข้ามวัน
พี่ย่า
อ่า
หรือกดกันปุ๊บต้อง
เออไม่เป็นไรถ้าจะไปโกรธถ้าโกรธเป็นอาทิตย์ก็โกรธไปเถอะ
โอ้โห
ถ้าถ้ามันมีเหตุผลเราก็ต้องยอมรับให้ได้
เออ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 
เออพี่ย่าแล้วอย่างคู่เราจริงๆแล้วเวลาเรางอนกันหรือทะเลาะกันมันหายกันไปเองด้วยความโตและเข้าใจกันเนี้ย
ไม่ค่ะ no
เนาะ
หรือว่าต้องคุย
no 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 ย่าเชื่อว่าไม่มีใครสามารถที่จะแบบ
ขายเอง
โกโอ้นี่เป็น like topic Valentine's ที่
เออ
เออ
แบบ แต่แต่ไม่มีทางที่คนเราจะหายงอนได้ทันที
อืม
เออ
โดยที่ไม่คุยกัน
อืม
เออ
อ่า
มันหายไปไม่ได้หรอก มันจะอยู่ในใจอยู่ข้างหลังแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคุยกันให้รู้
เออ
เออ
เรื่องค่ะ
อ่ะคู่นี้คู่นี้คู่นี้เขา
อุ้ยกูรูยาย่าเลิศอ่ะ
เลิศ
หวานแล้วมันขึ้นมาในไอจี
อ่า
งานอัน
พอดี
เอ
นี้น่ารัก
เออ
อ
คุยไปเรียบร้อยแล้วเขาหายแล้ว
แล้วเรายังไง
อ่
เออ
เออ
า
พี่ย่ารู้สึกยังไงอะว่าหลายๆคนในประเทศไทยจ้องมองคู่เราแล้วพร้อมจะมีความสุขไปกับเราด้วย
เปิดขึ้นมาพอดี
ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ก็เอาจริง ๆนะคะ like ถ้าใครอยู่ข้าง like มองเดินผ่านกันแล้วต้องการแบบ love advice พวกเรายินดีค่ะ come on over คุยกันได้
เออ
หรอเขาให้คำเป็นที่ปรึกษาเลยเป็นศิลานีได้เลย
ย่าว่าทำได้
เออ
อ่า
ก็
มีเคยมีไหมเคยมีไหม
เคยมีคนมามาปรึกษา
เรื่อยๆ บ่อยมาก
หรอ
เออ
ใช่ใช่
ในวงการหรือว่าคนทั่วไปเลยพี่ยะ
ส่วนใหญ่เรื่องอะไรส่วนใหญ่
คนก็เพื่อนๆ คนในวงการด้วย
อ๋อ
ส่วนใหญ่เรื่องอะไรที่เขา
เออ
หลาย
มาขอคำปรึกษาเรา
ว่าแบบทำไมถึงได้เยียวเยียเยี
เรียว
ยืนยาว
ทำไมถึงได้ยืนยาว
ยืนยาว เออ
เออ
อืม เนี่ยมีหลายโอ้มีหลายขั้นตอนมากเลย
เออ
แล้วแต่ moment
สำหรับย่า ย่ารู้สึกว่าเราต้องถึงแม้ว่าจะคบกันเกินเจ็ดปีสิบปี whatever เรายังต้องจีบกันทุกวัน
ค่ะ
เอ
โอ
อ่าเป็นกา
า
้นี่เคล็ดลับของเรา
รเติมเติมความ
ใช่
เลยเหรอ
หวาน
ค่ะมันมันมันต้องเราไม่สามารถมองคนคนนั้นเป็นของตายได้ เราต้องเติม
เอา
อ่า
ตลอดเวลาไม่งั้นจะไม่
แต่พี่แบร์ให้ความรู้สึกว่าเขาจีบเราทุกวันไหมในความรู้สึกเรา
ก็เราเรามีนิสัยคล้ายกันมากๆค่ะอือฮึก็เลยก็เลยแบบแบบเรา
ค่ะ ก็แสดงว่าย่าก็จีบเขาทุกวัน
ก็ก็เอ่อดุบ้าง
เออ
เอ่อ
มีหลากหลาย feeling
หลากหลาย feeling เอ
หลากหลาย feeling
อ
อืมพี่ย่ามีโต๊ะไหมมีโต๊ะพี่แบร์ไหม
จีบ จีบบ้างดุบ้าง
ตอบแปลว่าอะไร
แบบ
โต๊ะแบบ
อ่ะ
หยอดหยอดหยอด
flirt เขาว่าเออ
อ๋อ
เขา
โอเคโอเค
หยอดหยอดเขาอะ
เออ
ต้องมี
อยู่เองด้วย มีมีอยู่แล้วค่ะ
เออ
เพราะว่า เราต้องจำเสมอว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงที่เรามีความสุขที่สุด เราก็ต้อง
อืม
recreate moment นั้นให้คนของเรามีความสุขแบบนั้นตลอดไปจนวันตาย
โอ
นี
้
่
ย
โอ้ย
กูรู้สุดๆวันเนี้ย
อ่ะ
ถึงว่า
I
กูรู้จริง
เรา ถึงว่าเราเป็นเจ้าแม่ที่ปรึกษาของ
know this is like
ๆ
wow
เพื่อนๆแสดงว่ายาย่านี่คือปักหลักเป็นแบบเขา
เออ
ทำหนังสือไม่รู้
เรียก เออ
ทำหนังสือ
หนู
เป็นตัวแม่ของกลุ่มไหมเราเป็นตัวแม่ของกลุ่มไหมเวลาเรื่องความรักเพื่อนๆมาปรึกษา
ถือไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ค่ะยะ ไม่ค่ะ จะมีหัวหน้าของกลุ่มที่ดีกว่าย่าอีกคน
คือ
อ่าคือใคร
คือ
อ๋อ
คือใคร
ไม่ไม่ใช่คนใน
อ๋อ
นอก
วงการ
อ๋อ
วงการ
อ๋อไม่ใช่ในสื่อ
อ่ะล่าสุดเห็นไป birthday แม่แก้วมาด้วย
ค่ะก็
เออ
ก็ จริง ๆ วันนั้นย่าทำงานค่ะ แล้วก็แบบไปแจมตอนที่แบบเป่าเค้ก
อ่าอ่ามีมีอะไรขวัญอะไรพิเศษให้แม่แก้วไหมคะ
ของขวัญอะไร ร่วมกับพี่แบร์
หรืออวยพรอะไรให้แม่บ้าง
อวยพรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ทุกปีเลยสุขภาพสุขภาพให้มีความสุขเออ
ใช่ ย่าว่าสำหรับแบบคนที่มีอายุแล้วแบบอวยพรเรื่องสุขภาพเป็นแบบสิ่งที่ดีที่สุด
อ่า
เออก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งใช่ไหมที่พี่ย่าจะต้องแบบว่ามีเวลาเท่าไหร่ก็คือจะต้องแบบไปแจมไปร่วมด้วย
ค่ะ ก็ ก็อยากอยากไปเจออยู่แล้วค่ะ
เอองั้นหนังละคะพี่ย่าถ่ายเสร็จหรือยังคะ
จบแล้วสิ
หนังเราปิดกล้องไปยัง Home Sweet Home
อ๋อปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
โฮมสวีทโฮมลูก
เรียบร้อย
Home Sweet Home ปิดแบบแบบตั้งแต่เดือน December แล้ว
อ่า
อ่า
อ่าได้ดู
แล้วมีแผนเขาจะมีแผนโปรโมทยังไง
ปีนี้ไหมฮะ
ไม่รู้เลยค่ะ แต่น่าจะปีนี้ค่ะ ปีนี้
ต้องไปแบบฮอลลีวูดเมืองโน้นได้ไหมแบบไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู
ไม่รู้
อ่า
้
แผ่นยังไม่ออก
ยังไม่รู้เลย
โหดไหมพี่ย่าได้ถ่ายทำไปแล้วโหดไหมคะ
สนุกมากเลย
เออ
แบบสนุกมากๆแบบ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆมากๆมากๆอย่างหนึ่ง
เออมันมี new experience อะไรกับเราบ้างกับการทำงานกับระดับระดับโลกอะไรเงี้ย
เอ่อย่าว่าเหมือนแบบด้วยด้วยเวลาของเขามันจำกัดมากๆ แล้วทุกคนบินมาจากที่นู่นมาที่นี่ ก็เลยแบบทุกวินาทีมันมีค่ามากๆ เราก็เลยรู้สึกว่า อ๋อมันแบบความตั้งใจ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีค่ะ
เออ
เป็นแบบมาตรฐานที่เราพยายามจะแบบทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆชิ้นงานต่อไปนี้อะไร
แล้วปีนี้พี่ย่าจะมี big surprise อะไรอีกไหมฮะโปรเจกต์ เรามีไหมมีโปรเจกต์ big surprise ไหม
ปีนี้เหมือนจะเป็นปีแห่งการเดินสายโปรโมท
อ่
อ๋
ทุกอย่างอะค่ะ
า
งาน
อ
เพราะว่า
ทำงานไหม
มีหลายอย่างที่ออกปีนี้ค่ะ
เออ
เออ
อันอันต่อไปก็จะมีละครมีนาค่ะ แล้วก็หนังหนัง
อ่า
The Interest in April ค่ะ
โอ
อ่ายาวๆเลยอ่ะโอเค
้
พี่ย่าค่ะเดี๋ยวขออีกเรื่องแม่ชม
ชมว่าแบบพี่ย่ามีความเป็นแม่
อ่าฮะ
เป็นแม่สูงมาก
มากแบบเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย
จากที่เห็น moment กับน้องเกล
เหมาะแก่การเลี้ยงเด็กยังไงเราอ่ะ ภูมิใจไหม
เป็นอะไรที่แอบเป็น unexpected ค่ะ เพราะว่าหลาย
เออ
ๆ คนก็บอกว่าย่ายังไม่ค่อยโตด้วยด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเค
โอ้
แต่แต่เด็กชอบเล่นกับย่านะคะ
ใช่
เออ
เข้าข้างตัวเองมาก
เราเรามีเทคนิคอะไรไหมตอนเลี้ยงเด็กน้องๆอ่ะ
ดึงดูดใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าย่าก็สนุกด้วยค่ะ
เออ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 
ก็เลยแบบ
เหมือนพยายามทำตัวให้
น่าจะ
หรือว่า
เป็นวัยเดียวกับ
เออ
เรามีความเป็นเด็กเยอะทำเด็กเลยไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปวัยเดียวกันอะไรเงี้ย
เขามีความสนิท
เจรจาเก่งค่ะ
อ่
อ่าเพ
อ๋อ
า
ราะเราชอบคุยเราก็คุยแข่งกันน้องๆไปเลย
ใช่
ค่ะ
เหมือนพี่ชมเหมือนพี่ชมบอกว่าเหมือนดูรูปแล้วเขาก็ยังจำ
<laughs>
เออแต่ย่าเป็นคนที่ชอบความไม่ดี
ชื่อได้ว่าพี่ย่า
โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะแบบ
เออ
ดีใจมากเลย
จินตนาการไหมตอนที่เราถ้า
เออถ้าเกิดว่าเรามีมีลูก
ถ้าเป็นลูกเรา
เออ
ของเราอะไรเงี้ย
ก็ หวังว่าย่าจะทำได้ดีเท่ากับแม่ชมค่ะ
โอ
เพราะว่าแบบ
้
น้องๆน่ารักมากแบบ they're so แบบ
เออ
manner ดีมากๆแบบรู้เรื่องแบบใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตทั้งๆที่เขาแบบตัวแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย
เออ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  เออ โอ
เห็นแล้วแต่วันนั้นมาก็ยังลง
้
story อยู่
ไม่หยุดนะ
แบบ
ก็ดูทุกวันค่ะ
โอ้ <laughs> ก็คือเป็นเป็นแฟนคนหนึ่งของเกลของบ้านนั้นเลย
แน่นอนค่ะตั้งตั้งตั้งนานแล้วด้วย
อืม
เออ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 
นะคะ
อันนี้ก็ถือว่าซ้อมซ้อมไปก่อนนะพี่ย่าเนาะเราก็จะ
เออ ซ้อมซ้อมนะ
เลี้ยงเด็กๆแบบ
เออ
ว่าต้องเลี้ยงยังไง
ก็ซ้อมไปก่อนแล้วกันค่ะ
ซ้อมไป
ไว้ไว้ไว้
เออ
ยาว
ไว้วันของตัวเอง
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
<laughs>
เออนึกว่าจะเผลอ
เออ
อีกนานมากๆค่ะ
อีกนานโห
เออ แต่ถ้าวันหนึ่งพี่ย่ามีคือทุกคนจะคาดหวังว่าแบบพี่ย่าจะต้องแบบต้องมีของตัวเองด้วยนะ
ๆเพราะว่าดีทั้งคู่
เออ
เออ
ก็อยากมีเชื้อดี
เชื้อ
เชื่อดีเชื่อดี
เชื้อดีหน้าตาน่ารัก
โอ
อ่
แน่
หน้าตา
้
า
น่ารักทั้งคู่
<laughs> สาธุ
ค่ะแต่ยังค่ะอยากขอเล่นกับลูกเพื่อนก่อน
แล้วเราจะเป็นแล้วเราจะเป็นแม่ เราจะเป็นแม่ที่คลั่งรักลูกเราแค่ไหน
ไม่รู้ว่ากลัวว่าตัวเองดุจังเลยอ่ะ
โอ้
อ๋อแสดงว่าย่ามีพัดดุ
อืมแค่ใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตค่ะ
เออ
เออตอบดีมาก
เออ อ่ะรอดูยาย่านะคะ
<laughs> รอดูค่ะรอดูค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ